สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวดีๆสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทย และก็อยู่ต่างประเทศ และก็ชาวต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศที่ต้องการอะไรต้องการมาอยู่ แบบถาวรที่ประเทศไทยก็คืออาจจะเป็นเงินเกษียณตัวเองที่อยู่ทางเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์โซนยุโรปสามารถมาหาคุณชัยได้แล้ว เป็นข่าวดีมากนะครับ แล้วก็จะมีวีซ่าสำหรับท่องเที่ยว อันนี้คุณชัยก็รับทำแล้วกับทีมงานของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์กว่าจะหาได้นะก็ใช้เวลาหน่อยนะ เอฟ ซี บางครั้งบอกบอกไม่ทำไม่ทำไม่ทำเพราะว่าเรายังไม่มีทีมงานนะ แต่ถ้าตอนนี้เรามีทีมงานแล้วที่จะอะไรที่จะมานะครับดูแลนะครับ service ให้กับชาวต่างชาติที่มาพักพิงอาศัยที่ประเทศไทยนะครับจะเป็นธนาคารเอ่ยนอนวีซ่าแบบถาวรที่ประเทศไทยเอ่ยอะไรต่างๆ แล้วก็สำหรับคนไทยที่ต้องการขอ รับรองการันตีวีซ่ามีคนพาไปเราก็ทำด้วยนะตอนนี้เริ่มบัตร now สามารถให้ทีมงานคุณชัยสแตนเดินเรื่องให้นะครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนว่าวันนี้เรามีทีมงานคนใหม่มาที่เราจะมาทำงานด้วยกันนะครับผมเนาะชื่อคุณส้มนะครับผมก็จะอธิบายฟังว่าอะไรเป็นยังไงบ้างเพื่อให้ เอฟ ซี ในช่องทางอ่า Facebook เพจ YouTube TikTok ต่างๆได้รับทราบว่าอ่ะมาทำงานคุณชัยได้ไหมหรือจะให้หาบ้านให้ก็ได้นะครับตอนนี้คุณชัยก็เปิดคอนโดมิเนียมที่ประเทศไทยพัทยาให้เช่าเอาหัวหินให้เช่านะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับพัทยาหัวหินชะอำเกาะสมุยภูเก็ตมีทุกอย่างจะไปเชียงใหม่กรุงเทพก็มีให้นะครับสามารถเช่าได้แค่บอกว่าต้องการที่ไหนเดี๋ยวคุณชัยหาให้นะครับผมมาเรามาคุยกับคุณส้ม ทีมงานคนใหม่ของคุณชัยสแตนนะครับว่าอะไรเป็นไงบ้างนะครับมาครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัย
โอเค ครับอันนี้คือทีมงานคนใหม่คือคุณส้มนะครับเป็นน้องใหม่ ที่เข้ามาร่วมกับทีมงานของเราคุณส้มรายงานตัวก่อนว่าคุณส้มทำอะไรบ้างตอนนี้ครับผม
อ่าค่ะเอ่อส้มตอนนี้ก็คือเรารับดูแลเรื่องวีซ่านะคะอ่าก็จะมีทั้งวีซ่าสำหรับคนไทยที่จะไปต่างประเทศแล้วก็สำหรับ
อืม อืม
อ่าชาวต่างชาติที่ต้องการที่จะมาไทยแล้วก็อยู่ไทยอ่าระยะยาวประมาณเนี้ยค่ะคุณชัยค่ะ
คำถามแรกเลยตอนนี้เอฟ
อืม
ซี ดูผมอยู่นะครับคำถามแรกว่าอ้าวตอนนี้ประเทศไทยเปิดอาวีซ่าแบบสองเดือนยังหกสิบวันนี้ยัง
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะหลายๆประเทศตอนนี้สามารถที่จะเดินทางอ่าเข้ามาไทยแล้วก็มารับวีซ่าหกสิบวันได้ที่สนามบินได้เลยค่ะ
โอเคแต่ต้องไปที่สนามบินใช่ไหม
อ่าเมื่อก่อนจะเป็นสามสิบวันเนาะอืม อ่า อ่าขอขออีกครั้งนะคะ
ต้องไปที่สนามบินก่อนขอตรงนั้นก่อนใช่ไหมหกสิบวัน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็มาที่มาที่สนามบินแล้วก็ตมก็จะสแตมป์ให้หกสิบวัน
อ๋อโอเคโอเคเพราะหลายๆคน่
อ่า ใช ใช่
ที่มีสามีฝรั่งเนี่ยเขาถามว่าคุณชัยตอนนี้เปิดแล้วใช่ไหมหกสิบวันอ่ะอ่ะอันนี้ทีมงานของคุณส้มก็บอกแล้วสวัสดีครับคุณมารีนะครับสวัสดีครับคุณชัยเอ่อยายดูจากเชียงใหม่เจ้าสวัสดีครับผมช่องทาง
เปิด
YouTube นะครับแล้วก็ช่องทางเพจช่องทาง TikTok นะครับคุณสุนีสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับวันนี้เรามีอะไรต่างๆที่สำหรับคนต่างประเทศคนสัญชาติต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันโซนยุโรปสามารถใช้บริการทีมงานตอนนี้ก็แนะนำว่าน้องใหม่คุณส้มเดินเรื่องเกี่ยวกับ ทำวีซ่าให้ฝรั่งแบบถาวรที่ต่างประเทศไทยนะครับแล้วก็รับทำวีซ่าให้คนไทยท่องเที่ยวไปต่างประเทศด้วยก็ทีมงานของเราคุณส้มจัดการให้คุณส้มอธิบายอีกครั้งว่าเป็นไงบ้างครับอ่ะสมมติว่าเข้ามาที่นี่แล้ว นะครับผม
อืมค่ะอ่าสมมุติว่าอ่าชาวต่างชาตินะคะที่ต้องการที่จะมาอยู่ในไทยระยะยาวถ้าในกรณีที่ว่าอยากจะมาเกษียณอายุอ่าอยากมาอยู่ไทยแบบอ่าไม่ได้ทำงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
อ่าเราก็จะมีบริการพาอ่าดำเนินการขอวีซ่า อ่าแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารให้ด้วยนะคะ
อืมอืม
อืมเรามีบริการทีมงานเอ่อที่จะไปดูแลได้ อ่าหลายๆจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน
ที่ไหนบ้างครับ ที่ไหนบ้าง
อืม
เช่น
อ่าหลักๆก็จะเป็นที่ที่ที่กรุงเทพนะคะถ้าถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็จะสะดวกหน่อยแล้วก็ถ้าเป็นที่ลูกค้าอยู่ที่ภูเก็ตก็มีค่ะ
อืม อือฮึ
ที่เชียงใหม่ก็ได้
ฮะอีสานนะครับ
ถ้าในโซนภาคอีสานก็ได้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่า
ก็ได้หลายจังหวัดเลย
เพราะว่าภาคอีสานลูกค้าผมเยอะมากอ่ะภูเก็ตมีนะภาคเหนือเชียงใหม่มีใช่ไหมครับผมกรุงเทพ ก็คือ
ที่พัทยาก็มีค่ะ
พัทยาก็มี
อ่า
อ่ะพัทยาก็มีนะครับผม
ใช่
นะครับผมก็เป็นตัวแทนคุณชัยสุแซนนะครับนะครับก็พาไปด้วยใช่ไหมครับเป็นคือการพาลูกค้าไปด้วยเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็คือแค่ลูกค้าติดต่อมาอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีลูเอ่อทีมงานที่จะไป รับลูกค้าแล้วก็ดูแลพาดำเนินการจากต้นจนจบเลยค่ะ
โอเค
อ่าจนได้รับวีซ่าเลยใช่
อืม
เราดูแลครบวงจรเลยค่ะคุณชัย
อันนี้ก็ดีสำหรับผมเพราะว่าครบวงจรแล้วก็เกี่ยวกับทำอ่าไอ้วีซ่าของฝรั่งได้กี่ปีครับปีต่อปีหรือไงครับผม
อ่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือที่ที่เขาจะนิยมทำกันก็คือ อืมเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะตัววีซ่าหกสิบวันเข้ามาปุ๊บเนี่ยอ่าเราก็จะทำเป็นการเปลี่ยนจากวีซ่าท่องเที่ยวให้เป็นวีซ่า
อือฮึ
non immigrant ก่อน
อือฮึ
แล้วก็ขอตัวหนึ่งปี extension ให้แต่เราจะทำให้ครั้งเดียวให้เขาได้สิบห้าเดือนครั้งเดียวเลยเสร็จสรรพแล้วก็
อือฮึ อืม
หลังจากสิบห้าเดือนไปแล้วเขาสามารถที่จะ อ่า ติดต่อเรา เราพาต่อปีละครั้งได้ไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ
หรือเขาจะทำเองก็แล้วแต่เขาตามอัธยาศัย
อืม ใช่หรือเขาจะทำใช่
แต่ครั้งแรกเราทำให้ก่อน
ถ้าเกิดเขาสะดวกทำเอง ใช่ แล้วครั้งต่อ ๆ ไปเขาสะดวกทำเองก็ ก็ ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไม่
อืม
ไม่สะดวก ติด ติดปัญหาตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย อะ
ก็
ลองติดต่อเรามาเรา
เพียงคุณนานคุณชัยซื้อแตนคุณชัยมีปัญหาแล้วผมก็ส่งคุณส้มไปนะครับผมนะเท่านั้นเองนะครับผม
พาทำ
นะครับผม
<chuckles> ยินดีค่ะ
นะครับอ่ะสำหรับวีซ่าสำหรับคนไทยนะครับผมอธิบายฟังหน่อย
ค่ะ อ่า ถ้าเป็นวีซาสำหรับคนไทยที่ต้องการที่จะไปอยู่ที่ต่างประเทศ เราก็มีทีมงานน่ะค่ะ
อืม
อ่าพาดำเนินการ ใช่ ก็ แต่เบื้องต้นเราก็จะต้องเข้า ติดต่อกัน คุยกันก่อนน่ะค่ะถามว่าเอ่อ
อืม
วัตถุประสงค์ที่จะไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะคร่าว
อืม
ๆ อ่า เราก็จะ
อืม
อ่า ดำเนินการเตรียมเอกสารให้ แล้วก็
อืม
จองวัน อะไรพวกเนี้ยให้ต่าง ๆ นานา อำนวยความสะดวกให้ค่ะ
แล้วไปที่ทางสถานทูตด้วยกันไหม
อืม อ่า ตอนวันที่ไปที่สถานทูตก็จะมีทีมงานไปเจอที่นั่น เพราะว่าอย่างลูกค้าบางทีก็อยู่ที่ต่างจังหวัดน่ะค่ะ
อืม อืม
เราก็จะนัดจองวันให้ แล้วก็พอลูกค้ามาที่สถานทูต อย่างเงี้ย เราก็จะไปรอ
อืม
อ่า แล้วพาขึ้นไป
เท่ากับลูกค้าไม่ต้องติดต่อคือว่าทางทีมงานของเราติดต่อทางสถานทูตให้กรอกเอกสารให้นัดให้และพาไปด้วย
แล้วก็ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะ
ใช่
สรุปว่าของฝรั่งก็เหมือนกันเมื่อเขาเข้ามาแล้วเขามีจะมีอยู่ได้ประมาณสองเดือนทางอของทาง
<chuckles>
airport นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องติดต่อทางเรามาว่าอาจะให้เราเดินเรื่องเกี่ยวทางนี้ต่อก็คือกี่เดือนนะอยู่ต่อได้กี่เดือนนะ
อ่า จริง ๆ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเนี่ย อย่างที่บอกก็คือเขาจะได้วีซาท่องเที่ยวมาสองเดือนก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเขา ถ้าจะทำในการเปลี่ยนเป็นวีซาระยะยาวเนี่ย ส้มอยากให้เหลือวัน อืม ก่อนที่วีซา สอง เดือนจะหมดเนี่ย
จะหมดใช่ไหม
สัก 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 หนึ่ง เดือนน่ะค่ะเพราะว่าเราเราก็ต้อง
หนึ่งเดือนก่อนล่วงหน้าสมมติสองเดือนเนี่ย
ใช่
เดือนนี้ไปเที่ยวซะเดี๋ยวเดือนหน้ามาทำ
ใช่
ประมาณนั้น่
ใช ใช่ ประมาณนี้เลยค่ะใช่
ฮะ
ประมาณนี้เลยก็
มันจะได้จบเรียบร้อย
จะลูกค้าจะได้แบบว่า
รับประกันโดยทีมงานคุณชัยซุแซมไม่ทิ้งลูกค้า
ใช่
นะครับ
<chuckles>
ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนเพราะชื่อเสียงผมไปไกลแล้วแล้วก็มีทีมงานดีๆแน่นอนถ้าคุณส้มทำผิดอะไรผมด่าคุณนะผมบอกไว้ก่อนนะทำงานให้ดีนะตั้งใจทำงาน
ไม่มีค่ะไม่มี <chuckles>
นะครับ
ยินดีค่ะ
ต้องตั้งใจทำงานทุกอย่างมีอะไรรายงานหัวหน้าเข้าใจไหมครับทุกอย่างต้องรายงานทุกอย่างหมดเลยมีปัญหาอะไรรายงาน
<chuckles> ได้
กินน้อยกินนาน
เลยค่ะยินดี
เดี๋ยวเราจะมี list ให้ราคาให้เป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันและภาษาไทยให้ด้วยเพื่อความสบายใจในการทำงานถ้าลูกค้าคนไหนบอกว่าไม่เอาดีกว่าก็ไปหาคนอื่นเราไม่ได้แคร์แต่ลูกค้าบอกว่าโอเคเอาคุณชัยจบครั้งเดียวจบเพราะว่าการทำงานมันไม่จบแค่เอกสารตัวนี้สมมติว่าเขามากับสามีฝรั่งกับเมียคนไทยเราก็โดนเรื่องเกี่ยวกับสัญญาสามีภรรยาให้ด้วยสมมติภรรยาตายปุ๊บเนี่ยเราก็ดูแลสามีคนด้วยนะครับผมแล้วก็
<chuckles> จ้ะ อืม อืม
เกี่ยวกับงานศพอะไรต่างๆสมมติสามีเสียชีวิตงานศพเราก็ เราจะดูด้วยทุกสิ่งอย่างการเงินว่าเป็นไงบ้างเงินแม่ไม้เราเดินเรื่องด้วยทรัพย์สินเงินทองต่างๆเราเดินเรื่องให้ด้วยมันไม่จบง่ายๆเข้าใจไหมครับบางคนเขารับทำวีซ่าจบงาน นะครับผมเขารับทำวีซ่าจบแต่บางคนก็เออเท่านี้นะแต่ผมไม่จบผมต้องไปต่อ ผมต้องไปต่อเรื่อยๆนะครับเพราะงานของเราที่ประเทศไทยมันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วสมัยก่อนผมยังไม่มีทีมงานเยอะขนาดนี้นะครับสำคัญที่สุด คุณส้ม บางคนเขาไม่มีเงินซื้อบ้าน
ค่ะ
นะครับเรามีบ้านเช่าให้
ค่ะ อืม
ทุกจังหวัด
ดีมากๆเลยค่ะใช่
ทุกจังหวัด
เพราะว่า
ราคาเริ่มต้นแล้วแต่คุณมีบอกคุณชัยผมมีประมาณ แปดพัน ต่อเดือนได้ไหม หนึ่งหมื่น ได้ไหมแล้วแต่ที่คุณต้องการ ถ้าคุณแบบอยากดูหราหมาเห่ามันก็ต้องแพงแต่ถ้าคุณอยากแบบธรรมชาติธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่ อยู่ได้
ค่ะ
โดยที่คุณไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อบ้าน
มาเยอะค่ะ
นะครับก็ทำกับทีมงานของเรานะครับผม ทำกับทีมงานของเราแล้วก็มีสัญญาให้เราเป็นคนกลางนะเราบอกไว้ก่อนเราเป็นคนกลางให้ถ้าทำสัญญาปุ๊บก็เป็นรายปีปีเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ของผมจะไม่เหมือนเมืองไทยนะคุณต้องมีทำประกันด้วยเช่นเรามีทีมงานวูดดี้น้องวูดดี้ทำประกันให้ด้วยว่าต้องการทำประกันแบบไหนเพื่อประกันสุขภาพร่างกายนะครับหรือประกันบ้านอัคคีภัยต่างๆก็ต้องทำด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่เข้ามาบ้านใหม่ต้องมีประกันอัคคีภัยถ้าสมมติว่าฝรั่งเนี่ยนะครับผม ถ้าฝรั่งเข้าไปทำไฟไหม้ล่ะแล้วใครจะจ่ายให้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามกฎหมายแล้วก็เรามีใบรับประกันให้ด้วยว่ามีประกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต่างๆอันนี้ก็ควบคุมในกันด้วย นะครับไม่ใช่ว่ามาทำแค่วีซ่าเฉยให้ผ่านแล้วเราจะไม่ดูแลเราดูแลท่านอยู่นะครับผมทุกวันนี้
ค่ะดีมากๆเลยค่ะคุณชัย <chuckles>
เป็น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 แบบใหญ่แต่เมื่อคุณต้องการจะซื้อบ้านนะครับต้องการซื้อบ้านสักหลังหนึ่งมีเมียด้วยก็ใช้ชื่อสิทธิ์ของภรรยาเข้าไปข้างในแต่คุณสามารถพักพิงอาศัยอยู่นั่นจนวันตายเมียญาติพี่น้องคนอื่นถ้าเมียตายปุ๊บก็ไม่สามารถไล่คุณออกได้อันนี้เราช่วยด้วยนะแต่ว่าคุณตายปุ๊บเราเดินเรื่องเงินแม่ไม้ให้โดนนู่นนี่แล้วเราป้องกันทางญาติพี่น้องของคุณด้วยที่อยู่ต่างประเทศถ้าอยู่เมืองไทยอันนี้เราทำให้ด้วย เราไม่ใช่เล่นๆนะตอนนี้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอ่ะเช่นตอนนี้เรามาไลฟ์สดกันเรื่องสำหรับฝรั่งที่ต้องการมาอยู่เมืองไทยแบบถาวรคุณส้มหน้าที่คุณทำให้เต็มที่ทำด้วยใจ นะครับ ทุกอย่างทำด้วยใจ
ดีค่ะยินดีมากๆเลย
แน่นอนอยู่แล้วทำต้องได้เงินทำไม่ได้เงินไม่ต้องทำแต่เราทำด้วยใจกินน้อยกินนานผมจะมีคำศัพท์ผมว่ากินน้อยกินนานนะครับผมเนาะเรื่องวีซ่ารับรองการันตีอะไรต่างๆคุณส้มเป็นคนจัดการให้
ค่ะ
แต่ผมเป็นหัวหน้า
ได้เลยค่ะ
ผมเป็นหัวหน้าทุกอย่างนะครับผ่านผมก่อนนิดนึงจากนั้นผมส่งต่อให้คุณส้มนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ที่ดูผมอยู่น่ะกรุณานะครับติดต่อผมมาคุณชัยอยากทำวีซ่าคนนี้ลูกหลานไม่รู้เรื่องเลยเราจะมีราคา list ให้ราคาเท่าไหร่บอกไปเลยนะครับเรามีราคานี้ราคานี้ราคานี้บอกไปตามกฎหมายเลยว่าราคานี้ของเรานะรับได้ไหมรับได้โอเครับไม่ได้ก็ต้องทำครับไม่ได้ง้อลูกค้านะครับผมแต่ฝรั่งมาปุ๊บโอเคไหมอ่าสมมติว่าคุณคุณต้องการคนแปลภาษาเยอรมันเราก็มีให้นะครับภาษาอังกฤษก็ได้อยู่แล้วคุณส้มก็พูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วแต่ถ้าคุณเป็นโซนยุโรปพูดภาษาไม่ได้อยากได้ฝรั่งเศสเราก็มีคนแปลให้ด้วยวันนั้นแค่วันเดียว
ค่ะ
จบเลย
ได้
เคลียร์
ได้
แต่แน่นอนร่ามก็ต้องจ่ายต่างหากนะไม่ใช่ว่าร่ามมาปุ๊บไม่จ่ายไปหาเพราะว่าคุณทำวีซ่า ครั้งเดียวพอคุณรู้แล้วคุณก็ทำกับครั้งหน้าคุณก็สามารถทำกับภรรยาได้แต่ครั้งแรกมันยาก นะครับอันนี้ก็บอกให้ทราบไว้ก่อน
ใช่
นะครับผม
ใช่
ก็จะมีที่ผมสรุปมาที่ผมจำได้ข้อของฝรั่งก็จะมีที่ภาคอีสาน ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อีสานพัทยา
ทางภาคอีสาน
พัทยาเราเจอกันนะพัทยาเราเจอกันนะครับผม
อ่าภาค
ชะอำหัวหินนะครับนะครับทั้งภาษาอังกฤษ
ก็มี
นะครับภาษาเยอรมันนะครับหลายๆภาษาที่ได้ไม่มีปัญหาครับผม ได้นะครับแล้วก็พัทยาหัวหินชะอำเกาะสมุยใช่ไหม ภูเก็ต
เกาะสมุยก็มีค่ะค่ะ
ภูเก็ตนะครับผม
ภูเก็ตค่ะเชียงใหม่
เชียงใหม่นะครับผมกรุงเทพสถานที่นักท่องเที่ยวหลายที่มีฝรั่งเยอะๆเราเดินเรื่องหมดนะครับราคาเราจะเราจะทำราคาออกมาแล้วลงประกาศข้างไปข้างในว่าราคาเท่าไหร่นะครับ
กรุงเทพ
เอฟ ซี นะครับอันนี้สำหรับ เอฟ ซี โดยเฉพาะที่เข้ามาหาเราและตอนนี้ก็ จะสังเกตว่าทุกวันเนี่ยจะมีฝรั่งโทรมาหาผมเยอะมากเลยว่าคุณชัยผมอยากให้คุณดูแลผมได้ไหมผมอยากให้คุณเดินเรื่องให้เราได้ไหมเพราะเขามีปัญหาปุ๊บเขาจะโทรหาผมตลอดเวลา อย่างเรื่องภาษา
อืม
ผมผมเป็นคนที่รู้ภาษาสองวัฒนธรรมของฝรั่งและวัฒนธรรมของไทยว่าเป็นไงบ้างทั้งสองอย่างเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่เข้าใครออกใครนะผมขอเป็นคนกลางนะครับถ้าลูกน้องผมทำผิดพลาดอะไรกราบขอโทษนะครับเดี๋ยวผมด่าลูกน้องผมเองนะครับผมเพราะฉะนั้นกริยามารยาทคุณส้มต้องมีนะครับไม่ใช่ว่าทำงานให้คุณชายแล้วกูดูดีคนอื่นไม่ใช่
ค่ะ
มือไหว้สวัสดีค่ะลูกค้ามีอะไรรับใช้บ้างคะอย่างนี้ก็ว่างไปเขาจะจบปอะไรปสองปสามไม่สนใจเขาคือลูกค้าของเราอันนี้ผมบอกหน้า
ค่ะ
เอฟ ซี เลยนะครับผมว่าเราใครจะเป็นไงพื้นฐานไงคุณเป็นลูกค้าเราต้องบริการให้ดีเท่านั้นเองนะครับเกี่ยวกับวีซ่าสำหรับ
ค่ะ
permit ชื่ออะไรสำหรับฝรั่งคุณส้ม
อ่าหมายหมายถึง อ่า
permit เอ่อวีซ่าสำหรับฝรั่งชื่ออะไร
อ๋อหมายถึงตัวประเภทวีซ่าใช่ไหมคะคุณชัย
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับผม
อ่า ตัวประเภทวีซ่าตัวเนี้ยก็จะเป็นเอ่อวีซ่า retirement ค่ะ
อือฮึ
อ่า retirement หรือว่าอ่าชาวต่างชาติที่จะต้องการที่จะย้ายมาอยู่ไทยกับภรรยากับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่อายุยังไม่ถึงห้าสิบปีถึงเกณฑ์ที่จะทำวีซ่า
อือฮึ อืม
retirement ได้เนี่ยเราก็จะมีวีซ่าประเภทอื่นเช่นเป็นวีซ่าอ่า spouse visa หรือวีซ่าการะภรรยาไทย
อืม อือฮึ
การะบุตรไทย
อ่าฮะ
อ่าอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่เอ่อถ้าชาวต่างชาติที่อายุน้อยๆอ่าก็ไม่ไม่ไม่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาอยู่ที่ไทยเราก็จะมี
อือฮึ
education visa
อือฮึ
อ่าซึ่งเป็นวีซ่านักศึกษา
อือฮึ
ประมาณนี้ค่ะเรามีเรามีรองรับทุกเอ่อช่วงวัยนะคะ
โอเค
สำหรับชาวต่างชาติที่จะเข้ามาอยู่ในไทย
อ่า
อ่าเราดูแลได้หมดเลยค่ะ
โอเคอันนี้ก็เป็นวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวหรือทางต่างชาตินะวีซ่าของคนไทยอธิบายให้ฟังก่อนต้องบอกไว้ก่อนว่าวีซ่าจะผ่านไม่ผ่านเราเป็นคนทำเฉยๆถ้าไม่ผ่านคุณจะโทษเราไม่ได้สมมติสำนักงาน
ใช่
สถานทูตบอกว่าไม่ผ่านนะแล้วคุณมาโทษเราอันนี้ไม่ได้นะเพราะมันอยู่การสัมภาษณ์การพิจารณาของทางสัมภาษณ์หรือทางสวิตเซอร์แลนด์หรือทางต่างประเทศว่าเอ๊ะไอคนนี้จะรับรองการันตีน่ะการันตีมาเนี่ยเขาเงินเดือนไม่พอหรือเขามีคดีติดตัวหรือว่ามีเงินมีปัญหาเรื่องการเงินและเอาคนนี้ก็เขาเขาสังเกตว่าคงไปไม่ได้พอเดินเรื่องหรือไม่ผ่านจะโทษเราไม่ได้นะครับ
ใช่
เอฟ ซี บอกไว้ก่อนเดินเรื่องให้ไหมเดินเรื่องให้แต่ไม่ผ่านมันอยู่ที่ทางสถานทูตนะครับว่าจะผ่านไม่ผ่านอันนี้จะเป็นกฎเกณฑ์ของเราเขียนเข้าไปในไลน์ด้วยว่าจะผ่านไม่ผ่านไม่ใช่หน้าที่ของเราว่าเราจ่ายเงินให้เราแล้วจะผ่านไหมไม่ผ่านอันนี้ไม่สามารถโทษเราได้นะครับผมถูกต้องไหมครับคุณน้ำคุณคุณคุณส้มอธิบายให้ฟังก่อน
ใช่ใช่ค่ะก็คือถ้าเป็นวีซ่าสำหรับเอ่อคนไทยที่จะไปต่างประเทศอันนี้มันจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันแล้วแต่เรื่องเอกสารของของคนคนนั้นๆเลยก็คือเราเราช่วยในการเตรียมเอกสารจัดเตรียมเอกสารให้แบบอ่าให้ได้แบบมากที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อ่าแต่ว่าเขาจะผ่านไหมมันก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยนะคะเพราะมันอยู่ที่ดุลพินิจของสถานทูตด้วยแต่เราจะช่วย
ถูกต้อง
อ่าเราจะช่วยให้อะไรให้มันพร้อมมากที่สุดเท่าที่เราจะช่วยได้ไปประมาณนั้นเองนะคะ
อืม
อ่า
นี่ก็คือคำตอบบางเพราะคนไทยบางคนบอกว่าไม่ผ่านขอเงินคืนมีไหมมีประสบการณ์นี้ไหม
ใช่ <chuckles> ก็เราก็จะต้องแจ้งตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะเราเรายึดตามความเป็นจริงนะคะว่าอ่าเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงเรื่องอ่าอ่าดุลพินิจของสถานทูตได้เลยเรา
อืม ถูกต้องครับ
ว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยเราก็จะดูว่าพื้นฐานเอ่อจะไปด้วยวีซ่าประเภทไหนถูกถูกประเภทไหมเรื่องคนการันตีมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
มันมันเป็นอ่าเหมือนกับเขาจะต้องเตรียมตรงนี้ให้ให้พร้อม
อืม อืม
อ่า ด้วยตัวเขาเองเราก็ดำเนินการแค่ว่าช่วยช่วยประสานอ่าช่วยเตรียมเอกสารจอง
ถูกต้อง ไอไอเรื่องไอเรื่องนี้ผมช่วยได้นะผมสามารถเขียนจดหมายเชิญให้ได้เป็นภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษผมสามารถทำให้ได้ไม่มีปัญหานะผมสามารถทำได้นะทำภาษาเยอรมัน
อืม อืมอืม อย่างนั้นอย่างนั้นดีมากเลยค่ะใช่แล้วเราก็จะช่วยได้ประมาณนั้นนะคะ
อันนี้ผมช่วยได้ได้ อ่ะอันนั้นผมช่วยให้ได้ผมจะมีผมจะมีมีอันนี้ช่วยให้ได้นะหลายๆภาษาช่วยให้ได้อยู่แต่นั้นนะก็เซ็นชื่อเท่านั้นเองแล้วส่งทางอีเมลก็ได้ทางสถานทูตก็ได้นะไม่จำเป็นต้องส่งจดหมายมาแล้วสมัยก่อนต้องส่งจดหมายใช่ไหม
อืม
สามสิบยี่สิบปีที่แล้วส่งจดหมายอย่างเดียวสมัยนี้ไม่ต้องแล้วครับก็คือส่งทางอีเมลอย่างเดียวก็พอแล้วก็มีพาสปอร์ต
ใช่
number มาเมื่อไหร่เป็นยังไงเพราะอะไรเหตุผลเท่านั้นเองนะครับที่จะมาที่เช่นประเทศเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียหรือว่าหลายๆประเทศอันนี้เราทับรับทำหมดสรุปว่าเรารับทำฝรั่ง
ค่ะ
มาอยู่กินถาวรที่ประเทศไทยและก็คนไทยที่อยากจะทำวีซ่าด้วยอันนี้ก็ใหม่สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ทีมงานคนใหม่คือคุณส้มก็ยินดีมากๆที่ทำงานด้วยกันนะครับผมเนาะ
ค่ะ ยินดียินดีที่ได้รู้จักยินดีที่ได้ร่วมงานค่ะ
ครับผมคุณส้มครับขอบคุณมากนะครับเนาะที่ไลฟ์สดให้ความรู้คนไทยวันนี้นะครับผม
ได้ค่ะขอบขอบคุณคุณชัยมากนะคะขอบคุณเอฟซี
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้ก็มาพูดลาเรื่องนี้กับกับฝรั่งคนไทยกับที่จะถือสัญชาติเช่นเยอรมันอย่างเดียวไม่มีสัญชาติต่างๆก็สามารถให้เราเดินเรื่องตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็สามีคนเป็นคนเยอรมนีหรือคนสวิตเซอร์แลนด์หรือฝรั่งเศสก็สามารถให้เราทำตรงนี้ได้เรามีทีมงานที่รับทำแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ กรุณาแชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ